สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่กับช่องโสรยาฟ้าปี้นนะครับมื้อนี้นะครับช่องโสรยาฟ้าปี้นนี่พาพี่น้องนะครับมาที่ร้านแม่แต๋วหอมแดงหรือว่าแม่แต๋วช่อทิพย์บึงพลานนะครับเจ้าของแบรนด์หอมแดงนะครับหมอลำขายหอมครับมื้อนี้คุณแม่คือบ่ได้ออกขายของครับ
เป็นหยังคุณแม่จังบ่ได้ออกขายหอมบัดติ ลูกมื้อนี้น่ะ ออกขายหอมอยู่บ่แม่นบ่ได้ออกแต่ว่าออกไปก็เจอปัญหาคือ ออกไปขายหอม บ้านนี้โควิดมีบ่ต้องไปเด้อแม่เขาก็บอกบ้านนั้นโควิดมีบ่ได้ไปเด้อแม่ แต่ความจำเป็นของเฮามีแม่นบ่ลูกความจำเป็นมีหลายก็คือภาระของเฮามันหลาย
แม่นครับ
จักงวดรถงวดล่าคาอยู่คากินประจำวันของเฮาก็มี ก็เลยมาออกความคิดว่าเฮ็ดจังไดเฮาจังสิขายได้ก็แม่ก็เลยว่ามาตั้งขายเฮ็ดขายอยู่กับบ้านโฆษณาให้พี่ให้น้อง
ครับ
ให้เพิ่นได้สั่งเอาอยู่เฮือนอยู่ซ่านจังซี่แหม
โอ้ครับ อ่า มีผลิตภัณฑ์ตัวใดแน่ครับแม่ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ก็คือตามที่แม่เคยเรียนโฆษณาตามบ้านตามซองนั่นล่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เฮาขายอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นผลิตภัณฑ์ที่เฮาขายอยู่แล้วก็คือมีพริกแห้ง แล้วก็สิมีหอมแดง แล้วก็สิมีกระเทียม พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมเนี่ย
แม่น
เฮาขายจั่งใดน้อครับ
ขายนี่ก็บ่แพงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขายนี่ก็บ่แพง ถุงละ35 บาท
โอ้มื้อนี้
บ่แพงค่ะบ่แพง
เราทำราคาย่อมเยาราคาเข้าถึง
แม่น35 บาทหรือว่าคันพี่น้องสั่งอยากได้พริกถุงหนึ่ง กระเทียมถุงหนึ่งหอมแดงถุงหนึ่งจังสี่ก็ร่วมกันขาย3 ถุง 100 บาท
พิเศษสุดๆ3ถุง100บาท
พิเศษ
ครับ
3 ถุง 100 บาท
สามารถติดต่อที่แม่โดยตรงก็ได้ เพจหมอลำขายหอมก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่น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 
ตอนนี้เรามีเพจอะไรนะครับแม่
เพจหมอลำขายหอม ช่อทิพย์บึงพลานแฟนเพจ
เพจหมอลำขายหอม
ติดต่อก็ได้เพราะว่ามีเบอร์โทรเรียบร้อย
ครับผม
ก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อแฟนเพลงแฟนหมอลำ FC ผู้ติดตาม สุกูสุคนฝากเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำขายหอมเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอาปนี้ก็สิขอฝากก่อนล่ำไปหาพี่หาน้อง ผู้เป็นกำลังแรงใจที่ซอยอุดหนุน หมอลำขายหอมเนาะจ้าจักหนึ่งก่อน ก่อนนี้เป็นก่อนล่ำที่มีชื่อว่าเสียงจากช่อทิพย์ แล้วมาวันนี้หัวลมช่วยใบตองว่ามาแล้วสาวทุ่งกุลา ขึ้นมาเยี่ยมอีกแล้วทาละ สาวชอ เทียบบึงพลา เสียงหวานหวานมาให้ลองทำนองแน่นแกลากะสิลาย เราได้ความหวังยังบ่สิ้นทุกเขตที่ยังทำหา คิดอยากลาวงการ ย้อนสังขารดอกมันเลยโอ้ยบ่หวาน คือเขา แล้วพอคำเกิงแล้วหากเที่ยวไปเว้าเศร้าเฮ็ดหยังยานคนเอาตัวตกกระเทินว่าได้เป็นหมอลำโมสิลำโจ เด้อฮอดเท่าคนเศร้าจางจังสิถอย แล้วให้คือน้ำขันบ่น้อยมันออกบ่ดอกซึมทราย ทั้งเสียดายสาธาผู้เพิ่นไปบ้านจาง อีกอาลาหนึ่งทั้งรู้ตนผู้พลงทุนสร้างเมื่อกันไปหลายแสนบาท วาสนา เกิดมาเป็นนักร้องต้องทนสู้อีกต่อไป แล้วชอที่นั่งขอฝากไว้อีพ่อใหญ่อย่าลืมหลาน หามีงานให้โตจองค่าบ่แพงดอกเด้ เจ้า สิลำไปได้จนเท่าบ่ขอเศร้าให้คนสาบางเรื่องเป็นตัวอิจฉาหน้าเวทีเพิ่นก็เว้าว่าสั่งข่อยผู้แสดง แล้วผู้บางคนกับปอนแบงว่าอยากแต่งไปเป็นเมีย บางคนเชื่อว่าฉันสวยจังอวยคืนมาลำลอง แล้วเสียดายเด้เสียดายแฟนผู้คอยจ้องหน้าเวทีเรายิ้มใส่ เสียดายเด้เสียดายช่อดอกไม้เพิ่นเอาให้ปอนใส่มือ ไปบางบ้านพ่อผู้เอาขั้นขี้เดือเที่ยวห้องดาหมอลำพ่ออยากเศร้าสายามบ่อยากลำดอกมันจอย ละแต่เสียดายเงินลอยนะเวทีเพิ่นเอาปอน เวลาจังใดสิอดเอาสากอนละย้อนที่น้ำแฟนนาหานสาธา ทาน ผู้บัญชาเด้อใจ เด้อ โอ้ย ลันเดิม ลมพัดเย็นเย็นจอดรถนอนเว้นคือสิดี ได้ยินบ่นอคนดี มันห่อนอีหลีนั่งอยู่สวนไทย แต่เศร้าหอดคำทั้งร้องทั้งลำเหน็ดเหนื่อยทั้งกาย ชีวิตเลือกเอาบ่ได้เลยตัดสินใจมาขายหอมแดง หาไปโชเฟอร์ออกรถตระเวนเรื่อยไป โฆษณาบ้านน้อยบ้านใหญ่ลาบเป็ดลาบไก่พริกป่นพริกแกง ข้าวคั่วกะมีหอมแดงกะมาราคาบ่แพง หรือว่าสิเอาพริกแห้งย่านบ่เผ็ดกะลองมาซิมเบิงกะได้ หมอลำขายหอม มีบ่น้อลูกค้าใจดี มาเหมาพริกแห้งแน่ตีแม่ค้าใจดีทั้งแถมทั้งหา ด้านนอกด้านในโบกมือโบกไม้เอิ้นใส่รีบมา บุญคุณที่ท่านเมตตาที่กรุณามาซื้อหอมแดง ลมพัดวอยๆจนตาเว้นคอยใกล้สิคำอยู่ใส่นอลูกค้าประจำโบกรถหมอลำซื้อหอมแดงแน่จ้า ขับรถค่อยๆเหยียบเบรกเบาๆตาซองมองหา เห็นเพิ่นยกมือไล่มาค่อยกะคิดว่าเพิ่นสิซื้อหอมแดง หมอลำขายหอม มีบ่น้อลูกค้าใจดี มาเหมาพริกแห้งแน่ตีแม่ค้าใจดีทั้งแถมทั้งหา ด้านนอกด้านในโบกมือโบกไม้เอิ้นใส่รีบมา บุญคุณที่ท่านเมตตาที่กรุณามาซื้อหอมแดง ลมพัดวอยๆจนตาเว้นคอยใกล้สิคำอยู่ใส่นอลูกค้าประจำบกรถหมอลำซื้อหอมแดงให้จ้า ขับรถค่อยๆ เหยียบเบรกเบาๆ ตาส่องมองหา เห็นเพิ่นยกมือไล่มา ข้อยก็คิดว่าเพิ่นสิซื้อหอมแดง เห็นเพิ่นยกมือไล่มา ข้อยก็คิดว่าเพิ่นสิซื้อหอมแดง